สวัสดีครับพี่น้องครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮาก็จังซี่นะครับ
ต้นผักขี้เหล็กแดง ต้นผักขี้เหล็กหยัง
อุ้ย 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 อุ้ย
โอ้โห เขาให้เรา
เปียตัวใหญ่โชว์นะเปีย
ปลาดุกว่าล่ะเปีย
ตบหัวมันฟันตบหัวเลย
ตอนนี้เราก็มาเป็นช่างภาพนะครับ
ตั้งท่าลงมาเลยว่ะ
มันไปมาๆ นี่เป็นช่างภาพครับ โอ้ย
ของกูย่านงูเนาะ ไปจ้อยว่างูไปกูก็ขึ้นมาตัว
มันอยู่นอกว่ามันเข้าบ่ได้ เอาหัวบ่ได้คือเขา หัวบ่ได้
อันนี้ก็ตัว นั่น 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 ตัวใหญ่เลยบ่เนี่ย มา มาเลย
เป็นบวกอะ
เอาไป เอาไปเสียดิ
ไป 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 มันไปทั้งหมด มันไป
มันวิ่งลงไป มาบักแนว
เอาวิ่ง เอาวิ่ง เห็นปะ เอาวิ่ง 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 ว่ามันสิไปทางอื่น ง่ายเลย ได้ปะ
ได้ ได้
ได้ ได้กี่ตัวอีกใช่ไหม
นั่น นั่น ได้อยู่
เอามันออก ก็ดี เอากี่ตัวออก เอามันออกนี่
อย่าโยนเด้อ
พี่จัดการ
อ๋อ สิถ่ายรูปให้เอา
โอ้ย
จับปลาสองมือ
จับหัวมาเลย เฮ้ยไปถ่ายตอนเราจับอะไรกันน่ะ
นี่เนี่ยที่โออยู่นี่
ได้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  เนี่ย
เอา
คุณก็ไทย
หนึ่ง ทั่วหันหน้ามาพี่ป่ะ
เปลี่ยนอยู่
หันหน้ามา มันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
จะใช่ลูกกันไม่ได้เนี่ยปลา
เอาหนึ่ง
จะไปไหนกัน
นี่ปลาดุก ปลาดุกไง ต้องหาเขากลางตาม
มันมีบ่แอดไม่หายแอด
มันมีหา
กินกันเนาะ หาแก้มกินมาหากันด้วย
จะลงจะลงจะลง
19
เกี่ยเนี่ยปลาดุก
เขาก็เคยนับดอกกัน
ไอ้ก็จะใช่
เก่า
วิ่งวิ่งวิ่ง
ว่าจะเพิ่มไปนะมันลืม เลขเคยออกจังจังจังมันจังบ่ลืมว่าแม่นความข่อยอีหลีเนี่ย
หัวมัน
ว่า19ดอก
หัวมัน
กูตัว19ดอกพี่นี่ว่า19ดอกลืมลืม จะดีได้อีกตัวนึงกำลังเป็น
ง่วงนี่เนาะ
ไปว่าอย่าเพิ่มไปที่เพิ่นนะเพิ่นบ้านดอกเอง
เอาวิ่งไงมัน
เป็นความไป กูจะเปิดที่ออกนับ
ไม่ใช่หรอก
แต่ว่าเป็นน้ำปากไปบ้านก่อน
เอาว่าไว้น้ำมันก็ได้
สามเก้า
เราจับปลาดุกช่วย ไม่ยัง อ่ะ ไม่ยัง ไปดีจนมาปาก
เฮ้ย นี่นี่กัน
ไม่ปาก ไอ้ตั้งใจ
จับดีๆนะลูกหลานเอ้ย
โอ้มันจะจับเป็นป่ะ
อย่า
สองตัวอยู่นี่
มัน
เอาว่าพี่งูอยู่ป่ะ
มีอยู่ดิน้อง
ไปแล้ว
คันบ่ได้ใส่
ได้ป่า
คุณอยู่ในถัง
ป่าบ่มีเด้อ บ่มีป่าบ่มีจะบอกแห้งเลย
กิ่งลงไปเบิ่งไปยังว่าตรงนี้ลง
บ่สี่ร้อยใดกูลาพี่กากูไปกูยังเลย
น้อยมึงถือ
ไปไปไปแล้วถึงมาบอก
ก็ซื้อตัวไหน
เอา
ไปไปไป
เขื่อนตอนกูว่า16 61
มันออกตัวไหน
มันออก19
ที่ตอนกับมัน
เก้าลายคักลายแม่พูดเก้า
ถึงได้กันเนาถือก็บ่ได้ค่าดิ
โอ้ยบ่ได้หรอกเก้ามีสามตัว
ได้จัดถึงหมื่นเนี่ยก่อนตัวใดหมื่นหนึ่ง
จักแล้ว
อัน19ได้หมื่นหนึ่งเขาจ่ายเต็มบ่
ได้เต็ม
วันนี้เปลี่ยนหาจ่ายเต็มบ่
58
เออจ่ายเต็มบ่
บ่มันเต็มอยู่
บ่เต็มบ่เต็มหรอกเครื่องเดียว
แล้วได้15,000เหลืออยู่หมื่นหนึ่ง
มันขาดตัวเก่า
บ่บ่บ่
เตี้ย
อันนี้กันนี่มาแต่ใส่ปะหน่อย
เตี้ยไหน
อันที่มงเรียกบ้านเลขที่เอาเนาะบ่ได้ว่าอยู่นี่
บ้านเลขที่เอลกับอันพ่อใหญ่อยู่บอกเลย
อันวางเนี่ยเป็นอยู่
พ่อใหญ่อยู่มาบอกว่า16
เออวันนี้ก็เรียกกันนั่นน้ำมันเอล
เออเอลก็ว่า16
เออคนก็ได้ว่าอยู่ก็บอกมันโยมมันนี่ก็ว่าสิซื้อมันบ่เวียนนี่คนก็ได้บ่ได้ซ้ำ
คันหนุ่มมันเราเห็น16มันกลับลง
อือไปว่าเจ้าสิถืออยู่เจ้าต้องซื้อกลับว่ะ อืม อยู่ได้ปะหน่อย เอออยู่มีเออเออเออ ร้อย เข้าใจ เอา บางกันก็บ่ลงสิบักเสียงบักน้อง
มันเป็นไรบ่มันเป็นไรบ่ เห็นเจ็ดบ่
ร้อยจะได้ตนบ่วางสิไปเบิ่งนิดหน่อยซะป่านนี้บ่ไปดอกพะนะน้อยเจ้าบ่มาถึงปากกับใจบ่ตรงกันบ่คือกู
อยากไหว้ผัวไหมเรื่องเถอะ
เนี่ยเจ้าแม่นอยู่เจ้าอยากเงี้ยกูย่างเจ้าบ่วน แม่นอยู่
บ่ปากบ่ตรงบ่น้องจะเบิ่งเด็กหน่อยเนี่ยบ่ไปดอกพะนะ
มามึงให้แอนนั้นเป็นตัวหยัง
ปลาไหลนั่น
ปลาไหล
งูซุ่มนี้ถือว่ากล้าลงน้ำบ่
เอาบ่ได้สายหยังเลยดิ
บ่
ไปลงจับมึงคือเก่า
มันคนไหน
อยู่ไสอะ
บ่ได้ตีเลย
ไอ้ยูโรมันงูเหรอ
เออ มื้อแลงมันสิขึ้นแล้ว มาเบิ่ง
กูเรียนไม่เหรอ